Things are so lifeless, you're holding on to me. It's too
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราสองคนพามาอยู่กันที่ศูนย์มิตซูเตชอัมพรค่ะ เซลบี้ค่ะ
เซลจิ๊บค่ะ
วันนี้เราสองคนจะพามาดู
ไฟหน้า Xpander สองพันยี่สิบสอง แบบใหม่แบบสับกันค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัวไฟ T-shape นะคะที่ออกแบบมานะคะ แบบเดิมเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ มันก็จะออกเป็นสีส้มๆแบบนี้นะคะ ด้วยที่มิตซูเตชอัมพรของเราเนี่ยทนกระแสเรียกร้องของลูกค้าไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องจัดให้นะคะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนหลอดไฟเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยพอเปลี่ยนเป็นไฟ แอล อี ดี แล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนค่ะ
ค่ะและนี่ค่ะ คันนี้เราเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี แล้วนะคะ ตัวนี้ให้ความสว่างชัดเจนมากขึ้นกว่าคันเดิมที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะทำให้ทัศนวิสัยในตอนกลางคืนดีขึ้นและชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันชัดๆเลยนะคะ ระหว่างไฟสองคันนี้ที่เปลี่ยนและไม่ได้เปลี่ยนค่ะ ไปกันเลย
นี่นะคะก็คือแสงที่มาจากหลอดไฟของ Xpander สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเดิมที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ก็คือเป็นแสงสีส้มฮาโลเจนจากไฟโรงงานเลยนะคะ สีมันก็จะออกแบบนวลๆนะคะ ไม่ค่อยสว่างมาก แต่ว่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นแสงจากไฟ แอล อี ดี นะคะ ที่ทางมิตซูเตชะอัมพรของเรานะคะ ได้เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าตัวนี้มีความสว่างชัดเจนแล้วก็เคลียร์ได้เยอะกว่านะคะ และที่สำคัญนะคะ หลอดไฟดวงนี้นะคะ ยังไม่เป็นอันตรายต่อสายตานะคะ ไม่ทำให้แยงตานะคะ แล้วก็ไม่เป็นอันตรายสำหรับรถที่วิ่งสวนเลนกับเรานะคะ ปลอดภัยมากจริงๆค่ะ
ค่ะและข้อดีของหลอด แอล อี ดี นะคะ หลอดตัวนี้นะคะ เวลาเปลี่ยนมาแล้วค่ะ ความร้อนจากหลอดจะน้อยกว่าหลอดฮาโลเจนนะคะทำให้โคมไฟตัวนี้มีความร้อนน้อยกว่าสำหรับโคมไฟตัวฮาโลเจนตัวนี้นะคะ
Things are so lifeless, you're holding on to me. It's too late, my heart is set, and I can finally breathe. Wrote you messages
สำหรับใครนะคะที่ต้องการเปลี่ยนจากไฟเดิมนะคะ เป็นไฟตัว แอล อี ดี นะคะ สามารถเข้ามาติดต่อได้ที่โชว์รูมมิตซูเตชอัมพรหรือช่องทางติดต่อด้านบนได้เลยค่ะ
อย่าลืมนะคะ ก่อนจบคลิปไปนะคะ กด Subscribe นะคะ กดถูกใจ แล้วก็กดติดตามนะคะ เพื่อได้รับข่าวโปรโมชั่นนะคะ ต่างๆของมิตซูเตชอัมพรค่ะ
Things are so lifeless, you're holding on to me. It's too late, my heart is set, and I can finally breathe. Wrote you messages I'll never send. We are pieces that will.